สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่า Blacklist ใน WebMail นะครับ ให้เข้าไปที่หน้า Inbox ครับ คลิกขวาที่อีเมลครับ แล้วเลือก Add to Blacklist ครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ Option ครับ แล้วคลิกที่เมลครับ เลื่อนลงมาที่ Blacklist ครับ จะมีอีเมลเพิ่มเข้ามาครับ สามารถลบหรือแก้ไขได้ครับ กด Add Sender Domain เพื่อเพิ่มอีเมล Account ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า Blacklist ขอบคุณครับ